มาคุณผู้ชมวันนี้เราจะพาไปดูปีศาจถั่วนะครับในสหรัฐอเมริกานี่ถ้าเราซูมมาที่ถนนเส้นนี้นะครับแล้วเราใช้ Street View เข้าไปเราจะพบกับ ปีศาจถั่วดูหน้าตามันสยองจัดเลยนะครับไม่รู้ว่าอาเนียจะชอบถั่วอันนี้หรือเปล่าถึงอาเนียจะชอบถั่วขนาดไหนแต่เจอ ถั่วยิ้มสยองขนาดนี้อาเนียอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับถ้าเกิดตัวนี้มันเป็น เอส ซี พี นะครับอยากจะตั้งรหัสมันว่าอะไรเป็นถั่ว เอส ซี พี อะไรคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับในประเทศไทยมีเด็กแว้นนะครับในสวีเดนฮะก็มี เด็กแว้นเหมือนกันนะครับแต่การแว้นครั้งนี้นะครับเป็นการขี่ม้าแว้นนะครับบอกเลยโคตรเท่นะครับถ้าหันไปทางขวานะครับเราจะพบว่า นี่ครับเขายกล้อด้วยเป็นไงได้เรียกยกล้อไม่ได้เลยยกม้านะครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับไม่รู้ว่าเขาเท่แบบตั้งใจอ่ะผมว่าไม่ได้น่าตั้งใจแล้วแหละน่าจะตกใจรถ Google Street View แน่ๆเลยนะครับเรียกได้ว่า อ่าล้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหสงสารน้องม้าโอ้ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรลูกมาใหม่นะผมว่าจะไม่เป็นไรนะครับตอนแรกก็นึกว่าตั้งใจยกล้อนะครับและนี่คือเด็กแว้นสวีเดนฮะมือบนหลังคาสุดลึกลับนะครับถูกถ่ายได้นะครับในประเทศ นิวซีแลนด์นะครับตรงนี้เลย ถ้าเราซูมลงไปบนถนนเส้นหนึ่งนะครับแล้วเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับแล้วเราลองมองไปด้านบนหลังคาจะพบว่า มีมือมือหนึ่งที่มีหน้านะครับอยู่บนหลังคา เขาคือใครทำอะไรตรงนั้นและบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่สยองมากแล้วก็เถิบเข้ามาอีกนิดหนึ่งเราจะพบว่ามีการเบลอหน้าให้น้องด้วย นะครับนี่คือน้องมือที่อยู่บนหลังคาแล้วก็ไม่รู้ว่าคืออะไรด้วยยืนตั้งงาเด่นขนาดนั้นหรือนี่คือพี่น้องของทิงในเวนเดย์แน่ๆเลยนะครับครอบครัวอดัมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่เวลาถ่ายภาพแล้วไม่รู้จะโพสท่าไหนเนี่ยนะครับผมอยากจะให้บุคคลคนนี้เป็นแรงบันดาลใจว่ามันไม่มีขอบเขตในการแบบว่าท่าโพสนะครับถ้าเรา Street View มาในจุดตรงนี้แล้วเราหันไปดูข้างหลังเนี่ยนะครับเราจะพบว่าผู้หญิงคนนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าท่าโพสนั้นนะครับไม่มีข้อจำกัดโพสท่าไหนก็ได้เลยนะครับดูท่าโพสของนางแบบโคตร epic เลยครับมีการเป็นการถ่ายรูปที่เลียนแบบได้ค่อนข้างยากเลยครับเพราะว่าต้องใช้แรงจากแขนชายคนนี้ด้วยแล้วก็การเกร็งหน้าท้องเรียกได้ว่าฉีกทุกกฎเกณฑ์การถ่ายภาพดังนั้นถ้าเกิดเราคิดอะไรออกเราก็โพสไปเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดผู้หญิงคนนี้ทำได้เราก็ทำได้ฮะ กวางนะครับตัวสีขาวนะครับ ที่มองดูแล้วก็สยองแปลกๆในสวีเดนถ้าเรามาบนถนนเส้นนี้นะครับจะมีภาพ Street View หนึ่งนะครับที่ ถ่ายติดเจ้ากวางนะครับจะยืนอยู่ตรงนี้แต่เราต้องย้อนเวลาก่อนย้อนเวลามาในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับเราจะพบว่ามีกวางเผือกก็ได้กวางขาวตัวหนึ่งนะครับยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นกวางป่าตัวขนาดใหญ่นะครับทำให้เรานึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งที่มีประเด็นอยู่ในโลกโซเชียลตอนนี้คือ กวางติดโรคซอมบี้มีกวางซอมบี้ที่เมื่อติดโรคจะรู้สึกแบบว่าติดเชื้อแบบควบคุมตัวเองไม่ได้และมีความดุร้ายหวังว่าเจ้ากวางตัวนี้จะไม่ใช่นะเพราะว่าจะใช่เนี่ยมันจะต้องสยองมากๆเรื่องราวกวางซอมบี้กำลังระบาดอยู่ตอนนี้เนี่ยครับบอกได้เลยว่าน่ากลัวมากถ้าเกิดมันติดสู่คนเนี่ยอาจจะมีซอมบี้โรคซอมบี้เกิดขึ้นจริงๆก็ได้นะครับลองลองค้นหาว่ากวางซอมบี้นะครับน่าจะมีข้อมูลเขียนอยู่เต็มเลยน่ากลัวมาก วันนี้นะครับเราจะพาไปดูภาพโครงกระดูกขนาดยักษ์นะครับที่ถูกถ่ายติดในเนวาดาสหรัฐอเมริกานี่ครับถ้าเราซูมมาบนถนนเส้นนี้แล้วเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับ และหันมาที่บ้านหลังนี้เราจะพบว่า มีโครงกระดูกขนาดยักษ์กำลังจะบุกเข้าไปในบ้านนะครับรวมถึงโครงกระดูกที่กำลังแช่น้ำอยู่ตรงนั้นและโครงกระดูกที่เอาหลังพิงต้นไม้อยู่นะครับนี่จะเป็นการตกแต่งฮาโลวีนที่ ดูสยดสยองแล้วก็โคตรจะลงทุนเลยนะครับอ่ะโครงกระดูกบุกบ้านนั่นเองนะครับคือจริงๆแล้วมันจะมีจริงถ้ามีจริงขึ้นมาอันนี้บอกเลยโคตรน่ากลัววันนี้นะครับเราอยู่กับเรื่องสัตว์ประหลาดปูยักษ์นะครับภาพภาพนี้ฮะนี่ฮะจะมีปูยักษ์นะครับท่านผู้ชมอยู่ที่ชายฝั่งชายฝั่งหนึ่งนะครับซึ่งพยายามพิสูจน์มันนะครับว่ามันเคยมีภาพภาพนี้อยู่ใน Google Map จริงๆหรือเปล่านะครับที่ตั้งที่ว่ามีปูยักษ์นี้นะครับอยู่ที่สหราชอาณาจักรนะครับหรือว่าที่อังกฤษนั่นเองนะครับคือจุดจุดนี้เลยนะครับถ้าเราสังเกตนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นพื้นน้ำธรรมดาเพราะว่าภาพนี้คือภาพล่าสุดที่ถ่ายในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะครับที่มันเกิดขึ้นอันนี้นะครับมันเป็นคนละภาพกันดังนั้นนะครับการย้อนเวลากันนะครับในปี สองพันสิบเก้า อันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับอันนี้คือภาพเมื่อปี สองพันสิบสี่ นะครับย้อนกลับไปอันนี้คือปี สองพันสิบสาม นะครับย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันเก้า นะครับย้อนกลับไปอันนี้คือ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับเป็นการตัดต่อแน่นอนนะครับไม่มีปูยักษ์อยู่ณจุดจุดนี้จริงๆนะครับรถขนของครับท่านผู้ชมคิดว่ารถคันหนึ่งเนี่ยนะครับจะขนของได้มากขนาดไหนนะครับผมอยากจะให้ดูภาพ Street View อันนี้เหลือเกินนะครับถ้าเราซูมมาบนถนนเส้นนี้นะครับเราจะพบกับรถบรรทุกคันหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยครับพิสูจน์ให้เห็นว่าไม่มีอะไรนะครับที่ทำไม่ได้เพราะว่าอ่าเขานะครับขนรถทั้งคันนะครับเทิร์นไว้บนอะไรสักอย่างอีกต่อหนึ่งขนในข้างล่างมาว่าใหญ่แล้วนะครับดันเอารถยนต์ทั้งคันเทิร์นไว้ข้างบนอีกต่อหนึ่งบอกได้เลยว่าเป็นการขนที่แบบ epic มากนะครับบอกได้เลยว่าโคตรเทพนะครับแบบว่าทำให้เราได้รู้ว่ารถบรรทุกคันหนึ่งเนี่ยมันขนของได้เยอะขนาดนี้อย่างนั้นเลยเหรอในประเทศญี่ปุ่นนะครับมีชายคนหนึ่งนะครับที่วิ่งตามรถ Google Street View และทำให้เกิดภาพช็อตที่น่าสนใจขึ้นมาถ้าเรามาที่ตรงนี้นะครับของประเทศญี่ปุ่นเราหันมาทางนี้นะครับเราจะพบว่ามีถนนเส้นหนึ่งนะครับมันจะไม่มีอะไรเลยจนกระทั่งเรานะครับย้อนเวลาไปในปี สองพันสิบสาม นะครับเราจะพบว่ามีแก๊งนักเรียนที่ถอดเสื้อแล้ววิ่งแบบไล่ตามรถ Google Street View พร้อมกับนักเรียนด้านหลังที่กำลังมองอยู่นะครับเป็นภาพช็อตที่ อ่าเหมือนในอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเรียกได้ว่าเป็น culture ญี่ปุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พื้นที่ถนนหรืออะไรต่างๆนะใบหน้าปริศนานะครับในเนเธอร์แลนด์นะครับถ้าเราซูมมาบน ชายหาดแห่งนี้นะครับแล้วเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับเรานะครับก็จะพบกับใบหน้าปริศนาอยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่าหน้าของใครหรืออะไรแต่คนมาไปผ่านไปผ่านมาเนี่ยครับน่าสนใจมากๆน่าจะเป็นงานศิลปะงานหนึ่งที่ดูน่าสนใจและก็ดูมีความลึกลับอยู่ในตัวไม่รู้เหมือนกันว่ามีความหมายอะไรและจะสื่อถึงอะไรแต่มันก็เป็นภาพ Street View ที่น่าสนใจภาพหนึ่งเลยนะครับวันนี้ครับจะพาไปดูเหตุการณ์ระทึกขวัญเลยนะครับที่ถ่ายติดได้พอดีพอดีในประเทศสหรัฐอเมริกาบนถนนเส้นนี้นะครับถ้าเกิดเราใช้ Street View กระโดดลงไปเราจะพบว่ามีเจ้าหมาตัวสีดำนะครับกำลังจะกัดหมาหมาน้องตัวเล็กตัวสีขาวนะครับเหตุการณ์นี้จะระทึกขึ้นถ้าเราขยับมานิดนึงเราจะพบว่าเหตุการณ์ต่อไปคือเจ้าหมาตัวนี้ก็ยังพยายามที่จะเข้ากัดเจ้าหมาตัวสีขาวนะครับเจ้าของตอนนี้นะครับพยายามตกใจแล้วพยายามวิ่งไปห้ามแล้วแล้วถ้าเกิดเราขยับไปอีกนิดนึงนะครับเราจะพบว่าเจ้าหมาตัวนี้นะครับลงไปจู่โจมนะครับคนนะครับลงไปนอนแล้วนะครับพยายามจะเอาหมาตัวนี้นะครับให้ออกจากนี้ไปนะครับมีคนเข้ามาช่วยไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าทางเจ้าหมาตัวสีขาวแล้วคนที่ล้มไปเมื่อกี้นี้จะปลอดภัยดีแล้วนี่คือเหตุการณ์ระทึกขวัญที่ถูกถ่ายติดใน Google Street View นะครับ ในรัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกานะครับมีถนนเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับ ทำให้เราได้เห็นกับอะไรแปลกๆนะครับในภาพ Street View ตรงนี้ถ้าเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับเรานะครับจะพบกับรูปปั้นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่ชวนสยองมากๆเลยนะครับมือเนี่ยเป็นเส้นๆเหมือนสปาเกตตี้ดูไปดูมาเนี่ยนะครับเหมือนเปรตบ้านเรานะครับแต่มันดันมาอยู่ในพื้นที่ถนนเส้นนี้ที่ไม่มีสาเหตุว่าสร้างไว้ทำไมนะครับถ้าเกิดเราดูเนี่ยเราจะพบว่ามีรูปปั้นกวางที่ก็ยังดูก็ดูปกตินะจนกระทั่งไอ้รูปปั้นอันนี้แหละนะครับที่ชวนสงสัยว่าสร้างไว้เพื่ออะไรนะครับถ้าขับรถผ่านตอนกลางคืนนี้แบบว่าอาจจะมีเสียหลักกันบ้างเลยครับแบบกระจึกอะนะครับตกใจนะไม่รู้คืออะไรวิ่งอยู่ข้างทางแต่ตอนกลางคืนมันขยับได้ขึ้นมานี่บอกได้เลยหลอนแน่ Google Street View ถ่ายติดผีกองกอยได้ที่ไต้หวันนะครับถ้าเราซูมมาที่ตรงนี้นะครับเราจะพบกับตึกแห่งหนึ่งแล้วเราก็โดดลงไปนะครับเราจะพบกับผีกองกอยนะครับนี่โคตรน่ากลัวเป็นผีจีนที่เรียกว่าผีดิบจีนนะครับมีใครไม่รู้จักผีกองกอยบ้างที่มันเอาผ้ายันแปะหัวแล้วแบบมันจะตัวแข็งอย่างนั้นนะครับเป็นหนังยุคเก้าสิบที่ใครที่เกิดยุคเก้าสิบเนี่ยต้องเคยดูแน่นอนเลยนะครับจำชื่อเรื่องไม่ได้อะไรกัดไม่ได้กัดอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับนี่คือผีกองกอยนั่นเองนะครับที่มันจะกระโดดดึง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 นะครับ ในประเทศไทยเนี่ยนะครับมันมีจุดที่เขาเอาไว้ทิ้งสารแล้วสารจะเยอะๆและจะดูน่ากลัวมากในสหรัฐอเมริกาใครจะไปคิดว่ามันมีพื้นที่ที่คล้ายๆแบบนั้นอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับถ้าเกิดเราซูมมาที่ถนนเส้นเนี่ยนะครับแล้วเราใช้ Street View ก็โดดลงไปบนถนนเส้นนี้เราจะพบกับหมู่บ้านขนาดเล็กที่คล้ายๆศาลพระภูมิเต็มไปหมดเลยดูมันคล้ายขนาดดูมันคล้ายปะล่ะอะไรแบบนั้นนะครับแล้วก็ มีอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับอารมณ์เหมือนแบบมีการทิ้งศาลพระภูมิอะไรแบบนั้นแต่เรามองคร่าวๆเนี่ยนะครับหวังว่ามันจะเป็นเพียงแค่บ้านของกระรอกอะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ว่าทำไมอ่ะอยู่เหมือนเป็นหมู่บ้านเลยอาจจะมีเรื่องสยองอะไรเกิดขึ้นตรงนี้พอมีมีอะไรแบบนี้ข้างถนนทีไรรู้สึกสยองทุกทีไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยหรือในสหรัฐอเมริกาก็มีอะไรแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับถ้าผู้ชมคิดว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้คืออะไรคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับถ้าเราจะพูดถึงวันสิ้นโลกเนี่ยนะครับเราก็คงจะได้เห็นในหนังในภาพยนตร์มากมายนะครับแต่ในรัสเซียเนี่ยมี Street View บนถนนเส้นหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นบรรยากาศที่คล้ายวันสิ้นโลกเหมือนในหนังนะครับถ้าเรามาบนถนนเส้นนี้เราจะพบว่านะครับบรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยหมอกและไม่มีรถเลยจนกระทั่งเราหันมาทางนี้นะเราจะพบว่ามันมีรถจอดอยู่คันหนึ่งไว้ท่านผู้ชมแล้วเราขยับเข้าไปใกล้ๆเราจะพบว่ารถคันนี้นะครับมันพังไปแล้วล้อเลอะค่ากระจุยกระจายเต็มไปหมดและบรรยากาศรอบข้างเนี่ยทำให้เรารู้สึกเหมือนนี่คือวันสิ้นโลกอะไรแบบนั้นเหมือนในหนังเลยนะครับแต่ดูท่าทางแล้วรถน่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่างที่พังยับแล้วก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่านานแค่ไหนแล้วที่รอการช่วยเหลือนะครับถ้าเราซูมไปกันเราจะพบว่าน่าจะเป็นเจ้าของรถนะครับแต่บรรยากาศหมอกแบบนี้นะครับและเต็มไปด้วยฝุ่นและรถพังกลางถนนทำให้เรารู้สึกเหมือนวันสิ้นโลกอะไรแบบนี้เลยนะครับซอมบี้บุกอะไรเงี้ยนะครับสะพานนี้เป็นสะพานเก่าแก่โบราณอันลึกลับในสกอตแลนด์มีรายงานว่ามีสุนัขมากกว่าหกร้อยตัวได้มากระโดดฆ่าตัวตายณสะพานแห่งนี้โดยไม่ทราบสาเหตุจนทำให้พื้นด้านล่างของสะพานแห่งนี้กลายเป็นสุสานสุนัขซูมลงมาตรงนี้นี่ฮะท่านผู้ชมเราสามารถลงไปได้ด้วยนะครับแล้วก็คือสะพานแห่งนี้ฮะท่านผู้ชมเห็นสะพานนี้ปะนั่นแหละครับท่านผู้ชมป้ายตรงนั้นอ่ะเป็นป้ายที่เตือนนะครับให้ระวังสุนัขของตัวเองจะกระโดดลงไปนั่นเองท่านผู้ชมคนแถวนี้นะครับเชื่อกันว่าบ้านหลังนี้นะครับมีวิญญาณ White Lady Overtone สิงสถิตอยู่ที่นี่มากว่าร้อยปีแล้วนอกจากนี้มีรายงานด้วยว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ได้มีชายคนหนึ่งชื่อว่าเควินมอยได้โยนลูกชายของตัวเองตกไปตายณที่สะพานแห่งนี้จากนั้นเขาก็ได้กระโดดฆ่าตัวตายตามลงไปณที่เดียวกันผู้คนจึงเชื่อกันว่านี่อาจจะเป็นอาถรรพ์ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้สุนัขเป็นจำนวนมากมากระโดดฆ่าตัวตายณสะพานแห่งนี้อยู่บ่อยครั้งลูกแพนด้านับร้อยนะครับบุกขึ้นที่ส่วนตรงนี้ของโลกนะครับถ้าเกิดเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับเราจะพบกับฝูงลูกแพนด้านับร้อยนะครับกำลังนั่งนอนกลิ้งอะไรแบบนี้ให้ผู้คนรอบๆได้ดูเหล่าลูกแพนด้านะครับอ่าถ้าเกิดท่านผู้ชมสงสัยว่าเอาลูกแพนด้ามาทำอะไรมันทรมานสัตว์หรือเปล่ามองดีๆนะมันคือตุ๊กตานะครับแต่ว่าความน่าใจคือมันเยอะมากคนเหล่านี้นะครับเด็กๆน้อยๆวันนี้เขาก็สนใจครับว่าลูกแพนด้ากำลังทำอะไรกันรวมตัวกันเต็มไปหมดเลยเนี่ยและนี่ก็คือความน่ารักนับร้อยที่ล้อมรอบอยู่นะครับ ทางตอนใต้ของประเทศไทยในอินโดนีเซียมีจุดจุดหนึ่งนะครับที่เราจะเห็นน้ำกระเพื่อมแบบนี้นะครับทำให้เราสงสัยว่านี่อาจจะเป็นจุดศูนย์กลางของสึนามิได้หรือเปล่านะครับหรืออาจจะเป็นเพียงแค่การระเบิดของอะไรสักอย่างหนึ่งบอกได้เลยว่าถ้าเป็นวาฬเนี่ยวาฬทำไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้แน่นอนต้องเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวย่อยๆหรือเปล่านะครับเพราะท่านผู้ชมดูนะอันนี้คือเกาะเกาะหนึ่งใหญ่มากๆแล้วและนี่คือจุดศูนย์กลางของการกระเพื่อมนะครับถ้ามีเรือเนี่ยนะครับก็อาจจะทำไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้แหละท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าการกระเพื่อมจุดศูนย์กลางตรงนี้มันคืออะไรสามารถคอมเมนต์กันไว้ได้เลยเพราะว่าผมก็สงสัยเหมือนกันนะครับผมรอคำตอบจากผู้รู้อยู่นะครับถ้าเกิดนี่เป็นจุดศูนย์กลางของแผ่นดินไหวจริงๆนะครับการภาพถ่ายดาวเทียมอันนี้ก็จะเป็นความเหมาะเจาะมากๆที่ถ่ายติดอย่างพอดิบพอดีหวังว่าคนในแถบตรงนี้จะปลอดภัยจากสึนามินะครับภาพถ่าย Street View ลึกลับในประเทศอินเดียนะครับถ้าเราซูมมาที่ โบสถ์แห่งนี้นะน่าจะเป็นโบสถ์หรือมัสยิดหรืออะไรสักอย่างไม่มั่นใจนะครับแต่สิ่งที่เราสนใจก็คือมันมีการถ่ายติดนะครับสีเหลืองๆตรงนี้มองผ่านๆอาจจะเป็นแมลงหรือนี่อาจจะเป็นภูต fairy ในตำนานที่ทำให้เราได้เห็นอะไรแบบนี้นะครับเรากระเถิบไปสักนิดหนึ่งเราหันกลับมาเราจะพบว่ามันไม่มีอยู่แล้วนะครับมันมีเพียงแค่เฟรมเดียวเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับคิดว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไรถ้าเกิดคิดว่าเป็นแมลงธรรมดาคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับหรือถ้าเกิดคิดว่านี่คือภูต fairy แน่ๆกดไลค์กันมาเลยนะครับนี่อาจจะเป็นการถ่ายติดภาพ fairy นางฟ้าภูตตัวน้อยๆของจริงก็เป็นไปได้เด็กยักษ์ลอยได้ในประเทศสิงคโปร์นะครับถ้าเกิดเราซูมมาบนถนนเส้นนี้นะครับแล้วเราก็โดดลงไปนะครับเราจะพบกับ เด็ก ยักษ์ลอยได้นะครับดูสิ เป็นเด็กขนาดยักษ์ลอยได้นะครับพอมองอะไรแบบนี้มันก็ดูสยองดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่งานศิลปะเท่านั้นนะครับ ที่จะแสดงอยู่ในสวนแห่งหนึ่งในประเทศสิงคโปร์ไม่มีคนเลยวะยิ่งดูสยองไปกันใหญ่นี่คือ รถ Google Street View เนี่ยนะครับเคยเห็นกันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเกิดเคยเห็นรถ Google Street View เพียงแค่ หนึ่งถึงสอง คันเนี่ยน้อยไปนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูรถ Google Street View นะครับเอาไปเลยนะครับรอบนี้นะครับอ่ายี่สิบ คัน นี่คือรถ Street View ที่พร้อมจะทำงานนะครับเรียกได้ว่าเป็นกองทัพรถ Google Street View เลยก็ว่าได้นะครับนี่น่าจะเป็นสำนักงานบริษัทอะไรสักอย่างหนึ่งครับแล้วผมมั่นใจได้ไงว่าไอ้รถแบบนี้คือรถ Google Street View มันไม่มีโลโก้ติดใช่ไหมปี สองพันแปดนั้นน่าจะเป็นการเริ่มโครงการครับเพราะถ้าเกิดเราลองย้อนเวลานะครับไปในปีแบบว่า สองพันสิบสองเลยผมว่ารถพวกนี้เขาได้ทำการทำสีเป็นรถ Google Street View แบบปกติแล้วนะครับนี่น่าจะเป็นศูนย์สำนักงานใหญ่ของรถ Google Street View ที่เราถ่ายติดใน Google Street View อีกทีหนึ่ง รอยเลือดบนถนนนะครับ Google Street View ถ่ายติดรอยสีแดงปริศนาบนสะพานแห่งหนึ่งนะครับ นี่อาจจะเป็นเหตุการณ์สุดสยองที่เกิดขึ้นบนสะพานแห่งนี้ ถ้าเราใช้ Street View กระโดดลงไปนะครับ และหันมาทางนี้ เรานะครับต้องย้อนเวลานะครับไปในปี สองพันแปด นะครับ เรานะครับจะพบกับรอยสีแดงปริศนารากทางยาวสุดลูกหูลูกตาทางนู้นเลยนะครับ เราไม่รู้ว่ารอยนี้คืออะไรเพราะว่าปีอื่นๆเนี่ยนะครับก็ไม่มีรอยสีแดงเหล่านี้อยู่เลยนะครับ หวังว่ารอยสีแดงเหล่านี้จะเกิดขึ้นจากผลไม้พวกตระกูลเบอร์รี่ตกลงพื้นหรือไม่อาจจะเป็นคนทำสีหล่นลงพื้นเพียงแค่นั้นเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่แล้วก็มันจะเป็นเรื่องสยองขวัญที่เกิดขึ้นบนสะพานแห่งนี้แน่นอน